คือหมายความว่าช่างเกิดมีความคิดที่จะลักไก่ ไม่เดินสายไฟมาอีกหนึ่งเส้นก็คือเดินมาแค่2เส้น แต่ใช้สาย neutral มาลง ground แทน แบบนี้ครับ เมื่อเอา neutral มาลง ground มันก็เป็นการลักไก่ ซึ่งจะทำให้เกิดความอันตราย ส่วนอันตรายแบบไหน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นใต้วิดีโอครับ นี่ก็คือลักไก่ดูว่าเครื่องจะตรวจสอบได้หรือไม่ อันนี้สำคัญมากๆครับ ปรากฏว่าเครื่องบอกว่าถูกต้อง แสดงว่าใช้ไม่ได้ครับ ผมก็จะทำการทดสอบให้ดูเลยครับ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็แสดงว่าต่อถูกต้อง สังเกตดูตรงนี้จะติด2ดวง ดูในตาราง2ดวงก็คือถูกต้อง ส่วนตรงนี้เขาก็จะบอกว่าติดดวงเดียว ก็หมายความว่าไม่มีระบบ ground หรือสาย ground ไม่ได้ต่อ ผมก็จะทำการทดสอบให้ดูเลยครับ เส้นสีน้ำตาลก็คือสายที่มีไฟหรือสาย L ส่วนสายสีเขียวก็คือสาย ground หรือสายดิน ก็จะใช้อักษรว่า G ส่วนสายสีฟ้าก็คือสายที่ไม่มีไฟหรือสาย neutral หรือเขียนว่า N อันนี้คือต่อได้ถูกต้อง เมื่อต่อถูกต้องมันก็จะขึ้น2ดวง 2ดวงเขียนว่า correct ถูกต้อง ไฟตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 231 โวลต์ ตรงนี้ถ้าติดดวงเดียวก็แสดงว่าไม่มีกาวหรือไม่มีระบบสายดิน หรือสาย ground หลุด ผมก็จะลองถอดสาย ground ออกครับ ตอนนี้ผมถอดสาย ground ออกแล้ว ขึ้นตัวแดง แสดงว่าไม่มีสาย ground หรือต่อผิดพลาด ไฟขึ้นดวงเดียว แสดงว่าไม่มีสาย ground หรือสาย ground หลุด ต่อไปสาย neutral หลุด ไฟจะติดดวงกลางดวงเดียว ตอนนี้ผมเอาสาย neutral ออกมาแล้ว เปรียบเหมือนมันหลุดออกไป ติดดวง ground ดวงเดียว ถูกต้อง ต่อไปติด2ดวงก็คือสาย line กับสาย ground กลับด้านกัน ตอนนี้ผมเอาสาย ground มาใส่ไว้ที่ line สาย line มาใส่ไว้ที่ ground เป็นการกลับด้าน line ground ติด2ตัวถูกต้อง ต่อไปสาย line neutral กลับทางกัน ก็จะติดริมซ้ายกับริมขวา ตอนนี้ผมกลับสาย line และ neutral ไฟ2ดวงนี้จะติดดวงกลางจะไม่ติด ถูกต้อง ตอนนี้ผมได้กลับสาย line และ neutral ติด2ดวง ริมซ้ายริมขวาดวงกลางไม่ติดถูกต้อง ต่อไปติด3ดวง line ground reverse และไม่มี ground line ground reverse ก็หมายความว่าเอาไลน์มาไว้ที่ ground แล้วก็เอา ground มาไว้ที่ไลน์แบบนี้ จากนั้นก็ missing ground ก็คือไม่มี ground ก็เหลือแค่ line กับ neutral ไฟติด3ดวง แถบเป็นสีแดงถูกต้อง จากนั้นเราจะทำการทดสอบใหม่ line เข้า line ถูกต้อง neutral เข้า neutral ถูกต้อง ส่วน ground ผมเอาออก คือหมายความว่าช่างเกิดมีความคิดที่จะลักไก่ ไม่เดินสายไฟมาอีกหนึ่งเส้นก็คือเดินมาแค่2เส้น แต่ใช้สาย neutral มาลง ground แทน แบบนี้ครับ เมื่อเอา neutral มาลง ground มันก็เป็นการลักไก่ ซึ่งจะทำให้เกิดความอันตราย ส่วนอันตรายแบบไหน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นใต้วิดีโอครับ นี่ก็คือลักไก่ดูว่าเครื่องจะตรวจสอบได้หรือไม่ อันนี้สำคัญมากๆครับ
หรือในกรณีเดินสายผ่านท่อ ก็คือมา3เส้นปกติ แต่ไม่มีสาย ground มา แต่กลายเป็นสาย neutral มา2เส้นลายมา1เส้น ก็จะตรวจสอบไม่ได้ครับ
ปรากฏว่าเครื่องบอกว่าถูกต้อง แสดงว่าใช้ไม่ได้ครับ สมมติช่างเดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเสียบตัวนี้ดูว่าตัวนี้ต่อได้ถูกต้องแล้วนะ มันขึ้นเขียว แล้วขึ้นดิมซ้าย2ดวง แสดงว่าถูกต้อง เครื่องนี้จะไม่สามารถตรวจสอบสาย neutral และสาย ground ได้ ในคู่มือก็มีระบุไว้ด้วยนะครับ ว่าไม่สามารถตรวจสอบ neutral และ ground ได้ ดังนั้นความสามารถของเครื่องมือนี้ก็เทียบเท่ากับเครื่องมือที่สร้างเองแบบนี้ครับ ทดแทนได้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นใต้วิดีโอ ตัวนี้ก็จะไม่สามารถทดสอบสาย neutral และสาย ground ได้เหมือนตัวนี้เลยครับ ก็คือตรวจสอบได้ว่ามีระบบ ground หรือไม่แค่นั้นเอง แล้วก็ต่อสายลายผิดพลาดหรือไม่แค่นั้น ส่วนเครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Advanced ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นใต้วิดีโอ ผู้ใดสนใจสร้างก็เข้าไปดูแล้วสร้างได้เลยครับ ตัวนี้ก็หมายความว่าจะตรวจสอบสาย neutral และตรวจสอบสาย ground ได้ สายสีฟ้านี่ก็คือสาย neutral ถ้ากดสวิตช์แล้วไฟติดค้าง ก็แสดงว่าสาย neutral ต่อถูกต้อง ส่วนสายสีเขียวนี้ก็เป็นสายดิน ถ้ากดสวิตช์แล้วไฟติดแป๊บเดียวแล้วดับ ก็แสดงว่าสายดินต่อได้ถูกต้อง แต่ถ้าไฟติดค้าง ก็แสดงว่าสาย ground หรือสายดินต่อผิดพลาด หรือเป็นสาย neutral นั่นเอง ผมก็จะลองให้ดูนะครับ ทดสอบสาย neutral ก่อน ติดค้างแสดงว่าสาย neutral สีฟ้านี้ถูกต้อง ปิดสวิตช์จากนั้นผมจะทดสอบสายดินหรือสาย ground จะต้องติดแวบเดียวจึงจะถูกต้อง ถ้าติดค้างก็แสดงว่าสาย ground นี้เป็นสาย neutral แสดงว่าเป็นสาย neutral เปิดออกมาก็จะเห็นการลักไก่ทันทีครับ เพื่อให้การตรวจสอบผ่านนั่นเองครับ สรุปก็คือเครื่องมือตัวนี้ไม่สามารถที่จะตรวจสอบสาย neutral และสาย ground ได้ และคู่มือก็ระบุไว้ด้วยว่าไม่สามารถแยกแยะสาย neutral และสาย ground ได้ครับ ส่วนเครื่องมือตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่สร้างเอง ใช้งานเทียบเท่ากับตัวนี้เลยครับ ก็คือไม่สามารถระบุสาย neutral และสาย ground ได้ แต่จะสามารถระบุได้ว่าต่อได้ถูกต้องและมีสายดิน ในกรณีที่ต่อสาย neutral และ ground ถูกต้องเท่านั้น จากนั้นผมก็จะเสียบเข้าไป ดูว่าเต้ารับนี้ต่อได้ถูกต้องหรือไม่ โดยใช้เครื่องมือที่สร้างขึ้นเอง ถ้าไฟติด2ดวงก็แสดงว่าเต้ารับนี้ต่อได้ถูกต้องและมีระบบสายดิน หรือสายดินไม่ขาดด้วยครับ ติด2ดวงแสดงว่าเต้ารับนี้ต่อได้ถูกต้อง รุ่น ST107B จะมาทดสอบว่าใช้งานได้แค่ไหนครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น GFCI Test ไม่สามารถ test เบรกเกอร์กันดูดได้ ถ้าจะเอา test เบรกเกอร์กันดูดจะต้องใช้เป็นรุ่น RCD Test และนี่ก็คือตารางไฟ ถ้าปกติไฟจะขึ้นเป็นสีเขียว ถ้าผิดปกติไฟจะขึ้นเป็นสีแดง